เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Shadow Fight กันนะครับ ภาคสองนะครับผม นะครับ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ ขออภัยกับเสียงทีวีเมื่อกี้ด้วยนะครับผม เอาครับ ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ โอเค มา ไปสู้กันเลยครับ
ย่าลงมาให้เหรอ ข้างหลัง
อร่อย เราต้องไปที่ทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับ โทรนหรือทรอนเนี่ย อือ อือ โหดโหดโหด โอ๊ะฮะ ไม่ได้ยินเหรอ เออเจอ โอ้ย โดนเตะตูช อือคอมโบเจอ คอมโบโดนทุ่มอีก เฮ้ย ปัญญาไวจริงๆ โดนดาบปรมาณูเข้าไป เจ้าก็ต้องตาย โอเคครับ นี่ นี่ นี่เจออือ อือ นี่ไงล่ะ เพอร์เฟกให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่หายนี่ เพอร์เฟกเป็นไงล่ะทุกคน ตามสัญญานะครับ อ่ะได้ตังค์มาเยอะอยู่ โอเค ไปไหนเนี่ย สลับมือ ซื้อแป๊บ
เก็บเรียบร้อยแล้วเหรอ กระโปรงไม่ออกเลย แม่
อะไรเนี่ย เอาเอาเอา ไปสู้ต่อเลย โอ้ โอเค สู้ก็สู้ แม้จะโหด เช่นไรเราก็ต้อง เดี๋ยวนะ แล้วมันจะตีเข้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอ้า หลบมืออ๋อลืมไปนึกว่าหมัดธรรมดา อุ๊ย โอ้โห เตียงแรง เฮ้ย เออ นี่เนี่ยลองหมัดเข้าไป โอ้เชิด อ้า ตายเลย แป๊บเดียว โอ้เชิด โอ้ my god อย่านะ ขี้หมาแห้งนะ เอาขี้หมาแห้งไปกิน ย่อย่อเจอ ขี้หมาแห้ง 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 นี่ นี่ โอ้ โอ้เช็ด ไม้มันแรงมากเลย นี่ดูท่าคอมโบไป หลบแป๊บ เออ ท่าคอมโบ โอ้ โดนนิดเดียว เอง ย่อย่อ คอมโบ ยังง่างคอมโบสามครับผม นะ เอ้ย หลบหลบหลบ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห แรงแรงแรง โอ้ย ชิดแรงโคตรอะ โอ้ย ชิดอ้าว มันก็ไม่อยู่แล้ว หลบอีก เออ แพ้เลยครับผม โถ่เอ้ย ร้อยซื้อไม่ได้ก่อนเถอะ โอ้โห โคตรคุ้มเลยแปดบาท แหม่ อะไรเนี่ย โอ้ ตังค์ไม่พอ เสียใจ อุ๊ย ได้เพชรมาครับ โอเค ให้ซื้ออะไรเนี่ย เอา จะซื้ออะไรดีล่ะเนี่ย เฮ้ย ไปสู้อีกก็ได้ สู้อีกดีกว่า ชิดทัวร์นาเมนต์ เก็บไว้ก่อน ต้องขออภัยกับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะครับ อือเฮด เฮดช็อตโอ้โหเจสเตอร์ทำไมกากขนาดนี้ อือที อย่านะเจสเตอร์ เก นี่ก็จะเอออุ้ยเกมธรรมดา อุ้ยชิตูด ตูด มาสิ เออไงล่ะ โดนของไป เออเออ อย่า โอ้เชิด นี่ ตายเลย มาแล้ว เฮ้ยทำไมเรากากขนาดนี้ คิว ซี ยังไม่ไม่ คิว ซี ไม่เคยกาก ยาโอ้ยถุงมือหลุดไม่ใช่
วางเจ้า นอนยาก แล้วคืนดึก เออเออ
มาจะเป็นธรรมดา ข้าคือไซตามะ โอ้โอ้โอ้ โหดเกิน นี่โดนท่าคอมโบ คอมโบโดนคอมโบ นี่เดินได้ท่าอะไรด้วย เออ เอ้ยเกือบ ธรรมดา นี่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 แวบ นะ สวยงามสวยงาม อือ ว่า เฮดช็อต อะไรเราเจออัปคัตนี่อัปคัตทีเดียวจอดครับผม ป้างทีเดียวจอด โอเคครับได้ตังค์มาเยอะมาก ไปซื้อชุดเกราะกัน ที่เธอนั้นจดจำโย
หมดเลยพังมาแล้ว ป้าเออ
ซื้อชุดเกราะ เฮ้ยไม่ใช่นี่ ต้องเป็นอันแรกสิ หมวกยังซื้อไม่ได้ เฮ้ย ไปกันต่อ เออใช้มีดดีกว่าจะดีมัน damage แรงกว่าเนี่ยผมว่างั้นนะ ไม่ใช่แบบผมถนัดมีดมากกว่าไอ้เนี่ยไอ้สลับมือ นะครับผม จะอัพดีไหมเนี่ย ช่างมัน เราใช้ ไป ได้เวลาไปต่อสู้กับไอ้พวก กระจอกกระจอก โอเค ลองไปกันนะครับผม เจอกับ iron นะครับแปลว่าเหล็กใช่ไหม เหล็กกันแหละ โหเหล็กมือเหล็กหรือเปล่า นี่เจอ ดูท่าตีลังกามหาเทพเออเจอโอ้โหดูท่า สไลด์มหาเทพเอาละ อ้าว ว้าย นี่แน่ นี่แน่เออ เออ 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 เอาละครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ